การเตรียมตัวเพื่อการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ การส่องกล้องลำไส้ใหญ่ เป็นการตรวจเพื่อการวินิจฉัยและการรักษาโรคผ่านการส่องกล้องที่มีลักษณะเป็นท่อขนาดเล็ก มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร ความยาวประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ปรับโค้งงอได้ ที่ปลายกล้องมีเลนส์ขยายภาพ ปลายอีกด้านหนึ่งต่อเข้ากับเครื่องกำเนิดแสง แล้วส่งภาพมายังจอรับภาพ โดยการส่องเข้าไปทางทวารหนักเพื่อตรวจดูลำไส้ใหญ่ และลำไส้เล็กส่วนปลาย โดยมีอาการบ่งชี้ดังนี้ หนึ่ง มีความผิดปกติเกี่ยวกับการขับถ่ายอุจจาระ เช่นท้องผูก ท้องเสียเป็นประจำ ถ่ายมีเลือดปน สอง คัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ เช่น มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป สาม ได้รับการตรวจวินิจฉัยจากแพทย์ พิจารณาให้ส่องกล้องลำไส้ใหญ่ เช่น น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเพื่อให้ผลการส่องกล้องลำไส้ใหญ่มีประสิทธิภาพ มีความแม่นยำในการวินิจฉัย และปลอดภัยกับผู้ป่วย คือการเตรียมลำไส้ให้สะอาด ไม่มีเศษอุจจาระมาบดบังความผิดปกติหรือรอยรั่วที่ผนังลำไส้ ผู้เข้ารับการตรวจส่องกล้องลำไส้ใหญ่ ควรปฏิบัติตามคำแนะนำในการเตรียมตัวอย่างเคร่งครัด การเตรียมตัวสำหรับการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ หัวใจสำคัญมีสองประการ คือ หนึ่ง การเตรียมเรื่องยา สอง การเตรียมล้างลำไส้ การเตรียมตัวเรื่องยาที่รับประทานเป็นประจำและมีผลต่อการส่องกล้อง จำเป็นต้องแจ้งให้แพทย์ทราบ ได้แก่ หนึ่ง ยาที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดเช่นแอสไพริน วอร์ฟาริน พลาวิกซ์ ซึ่งการงดยาต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เจ้าของไข้เพื่อพิจารณาการงดยาดังกล่าว สอง ยาธาตุเหล็กหรือยาบำรุงเลือด ให้งดอย่างน้อย เจ็ด วันก่อนเข้ารับการส่องกล้อง สาม ยาลดความดันโลหิต ให้รับประทานในเช้าวันส่องกล้อง สี่ ยาเบาหวาน รวมทั้งยาฉีดและยากิน ต้องงดยาเบาหวานในเช้าวันส่องกล้อง ห้า หากท่านมีโรคปอด หอบหืด ให้นำยาพ่นมาในวันส่องกล้องด้วย ห หากมีข้อสงสัยเรื่องยาให้สอบถามแพทย์หรือเจ้าหน้าที่ทุกครั้ง สาม วันก่อนส่องกล้อง งดรับประทานอาหารที่มีกากใย ได้แก่ ข้าวกล้อง เห็ด ผักผลไม้ทุกชนิด รวมถึงเมล็ดธัญพืชต่างๆ ให้รับประทานข้าวสวยสีขาว เนื้อหมู ปลา ไก่ ไข่ ชากาแฟทานได้ตามปกติ สำหรับการส่องกล้องในช่วงเช้า แนะนำให้รับประทานยาล้างลำไส้ดังนี้ หนึ่ง วันก่อนส่องกล้อง มื้อเย็นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาให้รับประทานอาหารอ่อน เช่นโจ๊ก หลังรับประทานอาหารเสร็จ ประมาณ สามสิบ นาที ให้เริ่มดื่มยาระบาย ชื่อ Colonic Lavage ขวดที่หนึ่ง ตามใบคำแนะนำของแพทย์ โดยผสมยาดังนี้ วิธีการชงยาระบายเพื่อเตรียมลำไส้ใหญ่ หนึ่ง ขวดน้ำขนาด หนึ่ง ลิตร สอง ยาระบายชื่อ Colonic Lavage หนึ่ง ชุด ประกอบด้วยตัวยาสองซอง สาม น้ำเปล่าสำหรับดื่มจำนวน หนึ่ง ลิตร หนึ่ง เติมน้ำเปล่าในขวดขนาด หนึ่ง ลิตร ประมาณครึ่งขวด สอง นำยาระบายชื่อ Colonic Lavage ใน หนึ่ง ชุด สอง ซอง ผสมลงในขวดน้ำเขย่าให้ตัวยาละลาย สาม เติมน้ำเปล่าจนได้ปริมาณ หนึ่ง ลิตร สี่ ให้ท่านเริ่มดื่มยาขวดที่หนึ่งได้ทันที โดยยาหนึ่งขวดต้องดื่มให้หมดภายในหนึ่งชั่วโมง เวลา สิบแปดนาฬิกา ให้รับประทานยาในกลุ่มเซเมติโคนจำนวน สอง เม็ด โดยเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืน เพื่อขับลม ลดอาการแน่นท้อง ท้องอืดในระบบทางเดินอาหาร พร้อมกับดื่มยาระบายชื่อ Colonic Lavage ชุดที่สอง ที่ผสมแล้วให้หมดภายในหนึ่งชั่วโมง ยาระบายจะช่วยกระตุ้นลำไส้ทำให้ถ่ายอุจจาระบ่อย โดยจะเริ่มถ่ายตั้งแต่ขวดที่หนึ่ง โดยในช่วงแรกจะเป็นลักษณะถ่ายเหลว หกถึงแปด ครั้ง หลังดื่มยาระบายหมดขวดที่สอง ท่านสามารถดื่มนม น้ำเต้าหู้ไม่ใส่เครื่อง น้ำซุปใส น้ำหวานใสไม่มีสี น้ำผลไม้เช่น น้ำแอปเปิล เพื่อทดแทนน้ำที่สูญเสียไป ให้งดการรับประทานอาหารที่ต้องบดเคี้ยวทุกชนิดหลังจากเริ่มดื่มยาระบายขวดที่หนึ่ง กรณีท่านไม่สามารถดื่มยาระบายผสมกับน้ำเปล่าได้ ท่านสามารถผสมน้ำหวานใสไม่มีสีเช่นน้ำแอปเปิล น้ำชาบรรจุขวด น้ำเชื่อมในผลไม้กระป๋อง เฉพาะน้ำเท่านั้น ห้ามผสมน้ำหวานที่มีสีแดงดำเขียวเด็ดขาด เช้าวันส่องกล้อง ให้ท่านเดินทางมาถึงศูนย์ส่องกล้องเวลา เจ็ดนาฬิกา เพื่อดื่มยาระบาย colonic lavage ชุดที่ สาม จำนวน หนึ่ง ลิตรภายใน หนึ่ง ชั่วโมง พร้อมกับทานยาในกลุ่มเซเมติโคน สอง เม็ด ในผู้ป่วยบางรายแพทย์จะพิจารณาให้ยาระบาย สี่ ชุด ดังนั้นเมื่อทานขวดที่ สาม หมด ให้ผู้ป่วยผสมยาชุดที่ สี่ และทานต่อเนื่องโดยทันที เพื่อให้ในลำไส้ไม่มีเศษอุจจาระตกค้างบดบังการส่องกล้อง สีของอุจจาระที่พร้อมสำหรับการส่องกล้อง ลักษณะจะเป็นเหมือนน้ำปัสสาวะ เป็นสีเหลืองใส ไม่มีตะกอนของอุจจาระ แนะนำให้ผู้ป่วยถ่ายรูปสีของอุจจาระครั้งนี้ เพื่อให้พยาบาลได้ประเมินระดับความสะอาดของลำไส้ที่พร้อมตรวจ เมื่อลำไส้สะอาดพร้อมตรวจ ผู้ป่วยจะได้รับเสื้อผ้าสำหรับใส่เตรียมตัวตรวจ แนะนำงดสวมชุดติดกันและควรสวมใส่รองเท้าส้นเตี้ย เพื่อให้สะดวกต่อการสวมใส่ พยาบาลจะสอบถามเวลาที่ผู้ป่วยดื่มยาหมด เนื่องจากต้องให้ผู้ป่วยงดน้ำอย่างน้อย สอง ชั่วโมงก่อนเข้ารับการส่องกล้อง เพื่อเป็นการลดโอกาสเสี่ยงในการสำลักขณะที่ทำการส่องกล้อง เพราะแพทย์จะให้ยานอนหลับและยาแก้ปวด เพื่อให้ผู้ป่วยผ่อนคลายและหลับ จึงจำเป็นต้องงดอาหารและน้ำก่อนทำการส่องกล้อง แพทย์จะใส่กล้องส่องตรวจเข้าทางทวารหนักเพื่อทำการตรวจ ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที พบกับตอนต่อไป คำแนะนำหลังการส่องกล้องเพื่อความสุขสบายและความปลอดภัย